สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ ใน ชมช็อปชิล วันนี้ชมพู่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้น ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้เที่ยวมาประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เพราะว่ามีโควิดระบาดน่ากลัวมากเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เลยต้องอยู่บ้านกันนะคะ ตอนนี้ ชลบุรีเขาเปิดหาดให้เที่ยวแล้วนะคะ เปิดจังหวัดให้เที่ยวแล้วด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานการณ์โควิดก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่นะ สำหรับวันนี้นั้นชมพู่พาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีด้วยงบที่เราจะใช้ก็คือ 1,000 บาทนี่ วันนี้เราจะเที่ยวชลบุรี One Day trip โดยใช้งบแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันดูเลยค่ะว่าชมพู่จะพาเพื่อนๆไปชมช็อปชิลกันที่ไหนบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะว่า 1,000 บาทจะเข้าคาเฟ่ได้กี่ร้านแล้วได้กินอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้าน Mommiji นะคะ เป็นร้านแรกที่บางแสนชลบุรีนะคะ ร้านสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะว่าเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ Mommiji นะคะ ร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าเรามาจากมอเตอร์เวย์เนาะเพื่อนๆเราก็ลงตรงถนนข้าวหลามนะคะ แล้วก็ขับเพื่อที่จะไปทางบางแสนนะคะ ยูเทิร์นรถกลับมาก็จะถึงร้านนี้เลยนะคะ ร้านแรก Mommiji นะคะ ร้านนี้สวยมากๆ แล้วก็ มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันค่ะว่าเป็นยังไง ด้านในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นตู้ขนมต่างๆนะคะเพื่อนๆ น่าทานทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ ด้านหลังก็จะมีสวน นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่เป็นโซนของเครื่องดื่มนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ มารับประทานได้นะคะ มีโซนของฝากด้วยนะคะนี่ ของฝากก็น่าทานมากเลย ใครที่มาแถวชลบุรีก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ Mommiji คาเฟ่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่ชมพู่สั่งวันนี้ดีกว่านะคะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะ เมนูร้านแรกของเรานะคะเป็น โคบูมุ มอคค่าลาเต้นะคะ และเค้ก ทีรามิสุนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตามต่อที่ร้านกันต่อไปเลยค่ะ ร้านนี้ก็สงวนราคาที่ 195 บาทเท่านั้นเอง ค่ะเพื่อนๆนอกจากขนมและก็เครื่องดื่มที่อร่อยมากๆแล้วนะคะ ร้าน Mommiji นะคะ ก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเต็มเลย เดี๋ยวชมพู่จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่ามีมุมไหนบ้าง ตามมาเลยค่ะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนอกกัน ว้าว อันนี้ก็มุมถ่ายรูปนะเพื่อนๆ แล้วก็มีโซนนั่งด้านอาคารด้านหลังอีกนะคะ หุยที่นี่เขาแบบ ตั้งใจทำใส่ใจในรายละเอียดมาก ใครมาเที่ยวบางแสนก็อย่าลืมแวะมานะคะ Mommiji ค่ะ อันนี้เป็นมุมถ่ายรูปด้านหลังยังกะอยู่ญี่ปุ่นเลย ว้าว นี่ขอเซลฟี่กับน้องหมอกหน่อยนะ นี่มีหมอกตรงนี้ด้วยอ่ะ ชอบมากเลย แล้วก็สะพานแดงนี่ ยังจะอยู่ญี่ปุ่นเลย ไฮ ร้านแรกลาไปก่อนนะ เดี๋ยวตามไปดูร้านต่อไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Red Temp Coffee นะคะ ร้านนี้จะอยู่ ติดทะเลเลย ว้าว มีประภาคารด้านบนด้วยนะ สวยมากๆ และอันนี้จะเป็นในส่วนของ ร้านกาแฟนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บรรยากาศในร้านกันนะว่าเป็นยังไง เปิด 9 โมงถึง 6 โมงครึ่ง ตามนี้เลย
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวต้องวัดไข้ก่อนนะ
เดี๋ยวลูกค้าลงทะเบียนแล้วก็สั่งออเดอร์ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวหยิบตามจุดสีแดงได้เลย
ได้ อันนี้เป็นในส่วนของร้านนะคะ มีโครัวซองน่าทานมากๆเลย แล้วก็เค้กต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในร้านกันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกร้านนะคะ โห ร้านสวยมากๆ นี่ อันนี้เป็นโซนของด้านนอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนของในร้านนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีของ น่าทานเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพวก เค้กต่างๆ นี่ อันนี้เป็นตู้เค้กนะคะ น่าทานมาก แล้วก็จะเป็นครัวซอง ร้านสวยมากๆเลย บรรยากาศด้านนอกก็จะติดทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกกัน ว้าว Red Temp Coffee นะคะ ก็สวยมากๆ ค่ะเพื่อนๆสำหรับร้าน Red Temp Coffee นะคะชมพู่ก็สั่งเป็นตัวนี้เลยค่ะ ชีสกาย น่าทานมากๆเลยนะคะสตรอเบอรี่โซดานั่นเอง ราคา 115 บาทนะคะ ชิมและอร่อยมาก สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับใครที่มา บางแสนศรีราชาก็ อย่าลืมมาแวะนะคะ Red Temp Coffee ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชายหาดบางแสนกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคิดถึงทะเลบ้างหรือเปล่า โหยชมพู่คิดถึงมากเลย เราไม่ได้มาทะเลกันประมาณเกือบ 2-3 เดือนเห็นจะได้นะคะ 2 เดือนกว่า เพราะว่ามีโควิดนะคะ วันนี้ชมพู่เลยจะมารีวิวชายหาดบางแสนหลัง เปิดหาดนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ของการเปิดชายหาดนะ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเต็มเลย แล้วก็ บริเวณ หาดทรายนะคะ ก็ไม่มีร้านค้านะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีเต็นท์ผ้าใบด้วยนะ ก็คือใครจะมาเที่ยวเล่นเนี่ย ให้เอาเสื่อมาเอง แล้วก็ให้ซื้ออาหารหรือว่า ซื้อเป็นภาชนะที่แบบ ห่อกลับบ้านหรือว่าใช้แล้วทิ้งเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นพลาสติกก็ต้องทิ้งถังขยะด้วยนะ หาดบางแสนก็สวยงามเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ นี่ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ใกล้กรุงเทพมากเลย ชายหาดบางแสนหลังโควิด นี่ หาดทรายก็จะแบบ ว่าประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ น้ำทะเลก็ไม่ค่อยใสนะคะ แต่ว่าก็เล่นน้ำได้เนาะเด็กๆเต็มเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตามร้านคาเฟ่กันต่อดีกว่า อย่าลืมมาเที่ยวนะหาดบางแสนจ้า ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Artory นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ติดกับ ชายหาดบางแสนเลยนะคะ ตรงนี้เรียกว่าหาดวอนภาเนาะเพื่อนๆ นี่อยู่ตรงนี้นะ เห็นทะเลด้านหลังเขาหรือเปล่า ก็จะเป็นทะเลแล้วก็จะเป็นในส่วนของร้านคาเฟ่เลยนะคะ นี่ เป็นตัวนี้ร้านสีขาวๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นมุมถ่ายรูปข้างนอกร้านเนาะนี่ สามารถมานั่งถ่ายรูปข้างนอกได้นะคะ สั่งเครื่องดื่มข้างในร้านแล้วก็มานั่งถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวผู้จะพาไปดูด้านในร้านค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะสวยขนาดไหน นี่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะ เขาก็จะมีมาตรการให้ใส่แมสด้วยนะคะ ก่อนเข้าร้านเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในร้านเลยค่ะว่าเป็นยังไง ด้านในร้านนะคะก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ นี่น่าทานมากๆเลย นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของขนมเค้กนะคะนี่ แล้วก็จะเป็นด้านนี้จะเป็นส่วนของทางร้านนะคะ ด้านบนจะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวจะพา ขึ้นไปดูด้านบนนะคะ โหอันนี้ชั้น2นะเพื่อนๆ มองลงไปก็จะเห็น ร้านกาแฟอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ชั้นบนสุดด้วย ว้าว สวยมากเลยเพื่อนๆ Artory นะคะ นี่เห็นเปล่า สูงมากเลยด้วย โอเคค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะคะ Artory นะคะ นี่แล้วก็ดื่มเป็นช็อกโกแลต เย็นเข้มข้นนะคะ 75 บาทแค่นั้นเอง ถูกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านต่อไปเลยนะคะ ทริปนี้เราจะไม่เกิน 1,000 บาท ดูสิว่าเราจะไปได้ทั้งหมดกี่ร้านคาเฟ่ด้วยกัน ตามมานะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน White House แล้วนะคะ เป็นร้าน คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันค่ะ นี่ White House สมชื่อเลยนะเพื่อนๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก และที่สำคัญก็คือ อยู่ติดทะเลด้วย สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันนะ นี่อันนี้เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของคาเฟ่นะคะ จะมีชั้น2เป็นส่วนของบาร์ด้วยนะคะ ที่เอาไว้สำหรับแบบถ่ายรูปแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันเนาะ แต่ว่าอันนี้พามาทัวร์โซน ด้านหนึ่งก่อนนะคะ ชั้นหนึ่งก่อนนะ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว โอ้ยสวยมากๆเลย นี่มีมุมถ่ายรูปเป็นบันไดตรงนู้นด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาแถวแถวศรีราชาบางพระก็สามารถแวะมาได้นะคะที่ร้าน White House นะคะ นี่ ที่นี่อาหารราคาไม่แพงเลยนะคะ รสชาติก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ร้านนี้เราก็ใช้เงินไปแค่ 150 บาทเท่านั้นเอง นี่มุมถ่ายรูป โอเคค่ะเพื่อนๆ ร้านไวท์เฮาส์อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ จะทำเช่นไร ค่ะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ One Day Trip ที่ชลบุรีนะคะ บางแสนศรีราชาและก็บางพระนะคะ วันนี้ชมพู่ก็พาเพื่อนๆไปชิมช็อปชิลกันหลายๆร้านมากเลยนะคะ ในงบไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นแจกแจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ตามกันนะคะ ว่าร้านไหนหมดไปเท่าไหร่บ้าง เราไม่จำเป็นต้องหมดเยอะก็ได้นะคะ 1,000 บาทเราก็สามารถใช้ One Day Trip ของเราให้มีความสุขแล้วก็สนุกได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปชมพู่แล้วชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชมพู่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าว่าชมพู่จะพาไปชมช็อปชิลที่ไหนอีก แล้วตามมานะ บ๊ายบาย